สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราเลือกใช้บริการของสายการบิน Thai Smile เนาะ จะไปลงเวียงจันทร์ มีคนต่อแถวรอเช็คอินเยอะเลย เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านการตรวจอะไรมาหมดแล้วเนาะ ก็เดินเข้ามาแล้ว พอดีหิวข้าวอะค่ะ ก็เลยเลือกร้านนี้ โคสุเกะ Japanese Restaurant นะคะ สั่งข้าวหน้าปลาแซลมอนเงี้ย ก็จะเป็นเซตแบบเนี้ย ไม่แน่ใจว่า Thai Smile เขาจะเสิร์ฟอาหารหรือเปล่าเลยทานก่อนเนาะ นี่นะคะ อยู่บนเครื่องบินแล้ว Thai Smile เสิร์ฟอะไรพิซซ่าพาย ดูสิ บินแค่ชั่วโมงนิดๆเองอะ ยังเสิร์ฟอาหารเลยดีเนาะ ตอนนี้นะคะ ออกมาแล้วนะ ก็เดินออกมา ก็มาซื้อ Sim Card เนี่ยมีให้เลือกของเราก็เลือกแบบนี้ 5 วัน เนี่ย unlimit 120 บาทเอง เพื่อนๆ เดินออกจากสนามบินมาผ่านตม.มาแล้วก็มาซื้อได้เลยนะ เคาน์เตอร์ Unitel เราเลือกบินนี้เนาะ เราเลือกอันนี้ สนามบินที่หลวงพระบางนะคะ เนี่ยสนามบินก็คือเขาให้อนุรักษ์ไว้อะ ให้มันเป็นแบบสไตล์แบบหลวงพระบางอย่างนี้สนามบินนะ สนามบิน